สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซองแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่านะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีเบิดทุกหมองทุกบ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ตอนนี้ก็แดด น้องแก้มบุ๋มเห็ดหยังอะนะ ไหลแมงบ้า <laughs> แดดกระแดดดำกระดำปลาปลาปลาย่างลูก ปะ
อากระยมพอแล้วปะลุง
หากระงมหอยแล้วพี่น้องผมไปเบิ่งน้ำกันอยู่อยู่ห่มผมบ่ไหวมันแดดเนาะ
ดู
แดดแห้งแดดแห้ง แดดแท้แดดว่านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังย่างขึ้นแต่น้องพี่น้อง
ขอน้องเกี่ยว
เฮาก็สิรีวิวข้าวให้พี่น้องเบิ่ง นำการพอน้องแก้มบุ๋มตึกแหอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย
โดย ไปเบิ่งดู
บ่ได้หรือบ่ได้เฮาสิไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปส้มกันแล้วปะลุงว่าอันสิมีไผตึกนำปะลุง
ไม่เห็น น้ำกว้างเนาะพี่น้องเนาะต้องหลายคนตึกนี่ คันสิได้วะ
ไผเป็นไง
จันแต่บ่ได้ปลาหันตี มาพี่ร้อย
นี่เนาะ มีหลายเจ๋ง
เขาเฮากำลังเขียวนะพี่น้องเนาะ กำลังเขียวกำลังงาม เฮากายมาเมื่อเช้านี้บ่เห็นแม่ลูกสามพี่น้อง อันนี้คือบักหอยพี่น้องเอ้ย หลังจากงมขึ้นมาแล้วพี่น้องจนได้เครื่องกับตาจ้าปลาลุง มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้า งมกับน้องแก้มบุ๋มสองคนพี่น้อง แต่หน่วยใหญ่ๆอ้วนๆนะพี่น้องเนาะ อืม อ่อมกินนะพี่น้อง บักหอย งมยังบ่ได้เบิดคักซ้ำพี่น้องเอ้ย ย่างลูกมันแดดไปย่างย่าง ตอนนี้กำลังย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย แดดจนแนมหายังบ่เห็น โพดโพเลย เขาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตักแตนเพราะว่าตักแตนหลายหลาย เพราะว่าพุยกับบ่พอมันเนี่ยเนาะพี่น้องพุยแพงปีนี้นะ
อุ้ยยังวะแม่
กระปอมบ่ สอบหนึ่งกะเขาสมมติว่าเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องเนาะ ตกอยู่พันปลายพี่น้องเอ้ย พุยนะโพดโพดิ ไปย่างย่างย่าง สมมติปูคือพุยเล่งกะ สอบหนึ่งพันหกพันเจ็ดพี่น้องโพดพู พุยแพงอะไรสำซื้อเขากินเนาะ แดดแดด ย่างย่างลูกย่าง แดดแท้แดดบ่าย่างไว้ ให้ตัวน้ำแห้งแล้วก็มีเนาะพี่น้อง อืม
สบายดีป่าลุง ลืมสบายดีป่าลุง
<laughs> แล้วน้ำน้ำอืม อืม เขาก็หากะเขียว หากะงามเนาะบาง บางหม่องก็สิออกน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเฮาสิเบิ่งลำกลมละบ่ เฮาเบิ่งลำมันคืออยากกลมๆเลยว่ะ จักสิได้เท่าใดเลยพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่ได้งามดอก บางๆ มองน้ำบ่ถึงมันมันก็สิขี้ละเลยเนาะพี่น้องเนาะ มองน้ำถึงมองน้ำบ่ถึงเนาะพี่น้อง ย่างไว้ลูก แม่ว่าแนมไปจะขึ้นละสาวอยู่หันฝ่ายว่ะ
ดู
กับเอือกิกิแม่ เนาะ
ไปเบิ่งไปชมเออปลาลุงอะที่เหมือนไทย ให้อย่าตุ้นเหมือนกัน
แม่น
หัวไพ่เนาะ
อืม ว่าไผกันแน่เนาะ
เออกิกกี้เฮ้ยเออกิกกี้มาเด้อปลาลุง
อืม
เขาเห็นถึงอย่าง เขาเห็นถึงนาแล้ว ทุกคนเป็นเออกิกกี้มาจับเนาะ
อืม
มาสิไปเบิ่งหรือปลาลุง เขาแบบไผ่ บอกมึงเกี่ยวกับโจรเด้อโจรมาปล้นน้ำเด้อปลาลุง
<laughs>
ดู
โจรมาปล้นภายเนาะ
ปลาลุง ไปเบิ่ง
แบะเขาเจ้าก็ลงมาฮอดปี ย่างย่าง อืม
ไปไปปลาลุงเสือแล้ว เสือแล้วบัดนี้ปลาลุง
น้ำก็เริ่มอยากบกน้ำแล้วพี่น้อง เขาก็ให้ตอน อะไรวะ เขาตะกะเนาะพี่น้องเนาะ ก็งามแต่ให้ตะกะเนาะพี่น้อง ก็ว่า ให้ดำกับบางๆแบบใดแหละ ว่าสิมาเวแม่ลูกสามมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มาเห็นแต่หัวคันไดเงือกไว้ สงสัยเพิ่นบ่อยู่บ่หรือไปไส ก็ยังบ่เห็นกันฮอดประมาณทิศปลายเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็อยากไปเจาะเบิ่งอยู่ว่าเป็นแนวใดกินแนวใดเดี๋ยวนี้คือบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา ก็แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นคนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ กันว่าสิบ่ไปหาเพิ่นเลยก็ สิบ่ได้เนาะไปต้องไปเจาะเบิ่งว่าเป็นแนวใด พากันกินแนวใดอยู่แนวใดเนาะอยากไปเจาะเยี่ยมเบิ่งอะมาก็พอน้องแก้มบุ๋มมาเช้านี่บ่บ่เห็นเพิ่น เมื่อเมื่อยเมื่อย ย่างก็หันใจสองงับสองเงยพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง เว้าผิดพลาดประการใดกันเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเว้า ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ป้าแบะ โอ้ย ตื่นขี้โก้ขี้เกียจ โอ้โหพากันทำอะไร เอ้าพออย่าจอด ป้าพี่น้องคนตึกแห่หลายๆพี่น้องเลยพอน้องแก้มบุ๋มหาก็ได้จักโตว่ะ
นี่นะทางนี่นะเสียไปกลางน้องผมว่านี่
ทอกห้อย บ่ทั้งเกากระตาก็ได้ อ่ะเขาตึกใส่กันบ่
นี่ก็มาอะไรปลากระโคปลาดุกนี่ตัวนี้
ก็อย่าเลย แกมบุ๋มขักอยู่ดอกกับน้ำพี่น้องมึงดู
ลักกี้ห้อย
งมมาหน่อยลูก
แม่เด้อแม่
ฮะ แม่สิลองงมน้ำจังหน่อยนะโอ้ย อีหละคือบอกแกง
เห็นอยู่ เห็นอยู่แม่ เห็นยังบ่กี่หอยนะ
เห็นเห็น
ใช่ไทย
อืมพี่น้องก็ได้สำนีแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลาสองสามโตแล้วก็
หอยก็มีแต่หน่วยเต็มๆเนาะ
แล้วก็หอยเนาะพี่น้องหอยแม่น้องแกบมงมคนมาของใดนี่พี่น้องจังน้อยสิลงงมเบิ่งนั่น ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้อง ตอตัวนั้นน่ะมันอยู่ภาคทางนี้บ่หรือภาคทางนั้นเดียวนี่นะ เด่นนะ ตอที่ว่าเห็นขาวๆนี่นะ <laughs> ลงไปเลยยันตกห้องกันเด้ มาไว้แม่ถอกห้อยใส่เลยมาเอาอันนี้ พี่น้อง กิกกี้ได้ปลาใหญ่ขึ้นมาแล้วผม ปลา
ผู้ได้ได้นะร้อย ฮะ
กิกกี้งมมาบ่ลูกปลา
ผู้ได้ได้ปลาน่ะ
ปลาลุงปลานิน
โอ้ได้ปลานิล อ้าวโธ่ปลานิล
ปลาลุง ปลานิน
<laughs> มาใส่มาใส่
อืม
มีไข่พร้อมได้
โอ้
อุ้ยไข่มันก็มี
อืมปลานิลไข่
ฮู้ปลาลุง
อืม อืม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 
ฮู้ ไป
ขาดจีดอ
ปลาแหลดตับเลยบางไหนนี่ฮึ ต้องสิตาดิ่งน้ำเฮ้อเฮ้อ เอาละพี่น้องไอ้คลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้อป้าลุงเอ้ย ผักเบิ่งผักส้มต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง